ดูดูอ๋อ นี่ไง เอ็มโบ เออ
วันนี้มาทำอะไรครับ
นะคะมาดูคอนเสิร์ตค่ะ
มาดูคอนเสิร์ตใครครับ
พี่นุนิวคันทรี
นิวคันทรี่เชียร์ใครครับวันนี้
อีกอันนี้ไฟเยอะมากเลยไฟเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับ โดนัทยังไม่รู้เมื่อไรอยู่จะมีใจ มีใครแล้วมีเรามา ลาลา ชอบใครเราชอบมา ลาลา มีแฟนเราแฟนลา ลาลาเฮ้ย เธอจ๋า คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ร้องกันวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ร้องกันวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ไหนขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งทีป่ะ
ตัวเป็นเป็นฉันก็ไม่เคยเจอเห็นแต่ภาพเธอเจอทางไอจี แต่ทำไงดีที่จะได้เจอเธอฉันตกหลุมรักเธออยากจะเจอทันที โลกมันเหมือนอยู่จากซีรีส์มีออร่าเหมือนดาราเกาหลีเห็นแค่รูปนั้นยังถูกใจขนาดนี้ลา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  โอ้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 ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นิวคันทรี สวัสดีชาวจังหวัดระยองทุกคนนะครับผม ครับ คึกคืนมากทุกคนคึกคืนมาก แสดงว่าที่มาเที่ยวกันวันนี้พร้อมจะสนุกกันหรือยังฮะ พร้อมจะสนุกกันหรือยัง อะไรฮะ สวัสดีครับนุครับ สวัสดีครับกีตาร์ครับ
สวัสดีค่ะมัสซีค่ะ สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะ
สวัสดีครับเอ็มโบครับ
สวัสดีครับตินตินครับ ขอเสียงคนโสดดังๆ รักคุณยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ตอนรักใคร อยากเป็นคนเดียวอยู่ใน ของหัวใจ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ มือมาด้วยได้ไหม
ขอดังกว่านี้ได้ไหม
โอฮะโอฮะโอเฮ้โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอช่วยหน่อย เอาแบบยาวๆแบบยาวๆหน่อย โอฮะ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 โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ โอ้เจ้าดอกเจ้าแม่พอทิ้งปลายแล้วก็รวงก็รอ ฝนก็ตกก็โหยกันถึงเวลาก็ฟ้าขอฝน คนที่อยู่ไกลถึงบ้านก็จากไปโดนโอ้โอ้ โอ้
ผู้หญิงเจ้าชู้ ชู้ ลาลา ฉันไม่ชอบความที่เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวใจ เรื่องกันบ้างและเวลาเวลา ที่เรา หายไปถึงสวรรค์ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้เธอเป็นผู้หญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาเธอชอบคุยชอบเมาเที่ยว เริงราดื่มกันบ้างและไม่มากเวลา คิดว่าแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เราจะสวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดายังไงเป็นนกจะพา หายขึ้นสวรรค์ หายขึ้นสวรรค์
เดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ แต่บอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปลงมันไม่ดีไม่งาม Let's go มาเลยแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรก็ทางแล้วเออ
มีคนใหม่เราไม่ใช่แค่มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง มีคนน้อยใจแล้วหนึ่ง ก็คนเคยรักเคยซึ้งมันช้ำมันตึงมันเงียบไป มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย อีกคนก็ไม่ใส่ใจคง
ไปเจอเธอจะเมตตา รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อย รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ หากฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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 แบบว่าให้ลองมารักกัน
ตอกแล้วทำ challenge ของพวกเราบ้างครับ ขอมือหน่อยดิโอ้โห
อ่า ขอมือหน่อยได้ไหม
ขอบคุณมากมากๆเลยครับ ขอบคุณมากมากๆเลย
มีคนให้ขนมมากินระหว่างระหว่างร้องเพลงด้วยนะฮะตอนนี้
ทักทายน้องรัญญาด้วยนะครับ น้องตัวเล็กขอบคุณมากนะครับ โอ้โห เต้นได้ด้วย
เต้นได้ด้วยน่ารักมากเลยใช่ใช่เห็นเห็นเต้นเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
พูดถึงเรื่องเต้นเนี่ย ไม่ครับไม่ไม่พูดไม่
ทำไมฮะ
พูดถึงเรื่องเต้นเนี่ย
เรามีดาวเด่นเรื่องการเต้นอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าจะชงให้ขนาดนี้เรา
ชมให้ขนาดนี้ก็ต้องพี่นุ๊กครับต้องพี่นุ๊กแล้ว
เขาพูดถึงใครอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่นั่งอยู่ก็สามารถ ขอมอบให้เพื่อนแพ้แล้วกันครับ เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว เราเสร็จมาแล้วเราเสร็จมาแล้ว ระยองมันร้ายระยองมันร้าย เอาจริงหน่อยมาเฮ้ย
ข้าวหอมข้าวหอมแป๊บนึง อ่าข้าวหอมถ่ายก่อนเลยนะลูก
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
เข้าไปถ่าย
รบกวนเอ็นดูน้องด้วยนะ
ถ่ายคลิปอยู่
คืนนี้หอมไม่หลับแล้วนะลูกแม่ว่า
มาพวกเราเจ้าหน้าที่หมดยังเจ้าหน้าที่หมดยัง เจ้าหน้าที่หมดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนะครับ มามาชุดนี้มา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  ให้น้องก่อนให้น้องก่อนมามามา
ปินไทย
กล้องไหนคะกล้องไหน กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ กีตาร์กับตินตินรับน้องเข้าบ้านด้วยนะคะ น้องข้าวหอม
ขอกีขอกีตาร์กับตินตินได้ไหมข้าวหอมนี่ขอพี่สองคน
ยืนยืน
ขอพี่สองคน
ระหว่างพี่
อ่ะปินไทย
ไปไปกรุงเทพแล้วตามพี่เขานะคะ
ขอบคุณนะครับ เป็นไงครับ บอกความรู้สึกก่อน
ดีใจ
ดีใจ ดีใจมากไหม เจอตัวจริงแล้ว โอ้โห บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายคลิปกัน